สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ เซิร์ฟ MTA CIT2 นะครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่า อาชีพตำรวจนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าการเป็นตำรวจ โอเคอะไรก็เข้ามาข้างในครับ โอเคเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เรา เดินมาข้างหน้าตรงนี้เลยครับ เนี่ยอันนี้ตำรวจจราจรนะ อันนี้น่าจะเป็นตำรวจกู้ระเบิด อันนี้ก็เป็นตำรวจเหมือนกันแต่ว่า เป็นตำรวจธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีชุด ให้เราเลือก โอเคเดี๋ยวเรา เอาชุดที่มันเข้ากับจราจรดีกว่า ชุดอะไร เอาชุดนี้ก็ได้โอเคผมจะเลือกชุดนี้ โอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็จากสถานีตำรวจนะครับ โอเคเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราเดินมา ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นร้าน พวกร้านปืนนะครับอันนี้เป็นร้านปืน โอเค สามารถกดเข้าไปดูได้นะกดตัว Z นี่ครับ ปืนลูกซอง AK นี่ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นจุดซื้อรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็กดเข้าไปที่บัญชี กดตัว Z โอเคมันก็จะมีรถให้เลือก นี่ครับ มันก็จะมีรถพวก รถทหารรถ FBI เครื่องบินเนี่ยประมาณนี้ โอเค ใครที่เลือกเสร็จแล้วก็เนี่ยกดได้เลยนะครับบายซื้อ ผมจะลองซื้อให้ดูนะคันนี้นะโอเคเลือกสี โอเค เอาสีนี้ โอเคกดไปทีหนึ่ง ปุ๊บ มันก็จะมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอเคต่อไปก็ กด F5 แล้วก็กดติ๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็กด Print All นี่ก็จะเป็นรายชื่อของโจรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเขาติดอะไร เขามีค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้ให้เราไปตามล่า โอเคมันก็จะขึ้นในแมป GPS ซ้ายมือนะครับมันก็จะขึ้นว่า มันจะขึ้นเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6มันมีทั้งหมด6เลข ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะหาที่ตั้งด่านเพื่อจะตั้งนะครับ โอเคเราก็จะมา อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า เป็นห้างนะครับเป็นห้างสรรพสินค้า ผู้เล่นใหม่เวลาสมัครใหม่ก็จะเกิดตรงนี้ครับ เนี่ยมันก็จะเป็น ที่ต่อยมวยมันก็ เอาไว้เปลี่ยนท่าทางอ่ะ เปลี่ยนท่าทางการเดินเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ ร้านอาหาร เนี่ยถ้าเกิดหลอดสีเขียวนี้ไม่ขึ้นแสดงว่าอาหารไม่พอนะครับอาหารแบบว่า อาหารเราไม่มีนะมันเลยไม่เพิ่มเลือดให้ เนี่ยเราต้อง กดซื้อ เห็นไหมครับ ขวาบนมันเขียนว่าฟุตนะครับ พอกินปุ๊บมันก็จะ200ส่วนใครที่ ยังเล่นตำรวจไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งด่านแล้วก็การไล่ยิงโจร ผมก็จะเอาตั้งด่านก่อนแล้วกัน ง่ายดี ตั้งด่านตั้งตรงไหน ผมตั้งแถวนี้แล้วกัน ตั้งรวดหนาม เนี่ยประมาณนี้ ของผมนี่คือก๊อปคำสั่งมาแล้วก็กด F8 มันง่ายกว่า สำหรับใครที่ มองไม่ทันเกี่ยวกับคำสั่งเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปโอเค เฮ้ย เหมือนโจรมันขับอันนั้นว่ะ โจรมันขับเครื่องบินยิง เอาสไนสอยดิ ยิงกัน ไม่โดน นี่ก็มันจะมีกล้องให้นะ กล้องก็คือกล้องตัวนี้มันสามารถจับความเร็วนะครับ ใครที่ขับรถเร็วเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ชนแรงเกิน เนี่ยมันก็จะจับ เฮ้ยไม่ทัน โอ้ไม่ชนรถกระเด็นเลยอะ โอเคจอดก่อน โอเคประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะมาแล้วนี่มันหมุนเหมือน คือเขาชนเราทำไมผมไม่เข้าใจ ได้เล่นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งคล้ายๆแบบว่าตั้งสิ่งกีดขวางนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ มี500 ชั่วโมงขึ้น ความต้องการในการคราฟ ก็คือมีเหล็ก150นะกดไปทีนึง ไปกดแบบนี้ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ ตั้งไม่ได้วะ อ๋อ มันอยู่ใกล้ๆตลาดเลยตั้งไม่ได้ เหมือนเขาเป็นอะไรเนี่ยชนรถเราทำไม ไปดีกว่า เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้เวลาตั้ง ความสามารถของมันก็คือ แบบว่าเวลาโจรขับมาใช่ไหมครับเหมือนว่าโจรที่มีดาวนะ เหมือนว่าขับมาปุ๊บมันก็จะชนแล้วก็ทำให้รถยางแตก โอเค รถคันนี้มันช้ามากเลย ผมว่ารถพอหมดเลยนะ โอ้โจรมันเยอะ นี่ครับ หนามประมาณนี้ครับ โอเค เรามาช่วยกันตั้งหนามกันดีกว่า มาตั้งหนามกัน ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันที่เดียวกับเพื่อน โอเคเรียบร้อย นี่เป็น ค่ายสิ่งกีดขวางครับ เฮ้ยเหมือนโจรยิงอะโจร โอ้ยยี่โจรปาระเบิดเฮ้ย อย่าทำผมอย่าฟังผมผมไม่เกี่ยว มึงยิงกูทำไม โอ้ยโดนลุม อีเหี้ยไอสัตว์ โคตรเหี้ยเลยเข้าก่อนเข้าก่อนโอ้โห ตาย เปลี่ยนที่เหอะแม่งมาเล่นเนี่ย ไปหาตัวอื่นยิงดีกว่า ผมไม่ไหว เอาร้านนี้ก็ได้ ร้านเสื้อเอ้า เฮ้ยโจรมันหนี โอ้โห ชนไปเลยเว้ย เออใจเย็นๆ เออ เนี่ยพอยิงโจรมันก็จะขึ้นประมาณนี้ โอเค มันจะขึ้นข้างบนว่าเรายิงได้เท่าไหร่ ได้ตังค์15,000 เอ้ย 10,500 เนี่ย คุณค่าได้ประมาณนี้ มันแล้วแต่จำนวนครับถ้าเกิดเรายิ่งฆ่าตัวโหดๆเราก็ ตัวแบบว่าดาวที่สูงๆเนี่ยเราก็จะได้ ตังค์เยอะแล้วก็ ประสบการณ์ตำรวจ เนี่ยประสบการณ์ตำรวจเนี่ยกด F5 เนี่ยไหม ตำรวจเบอร์43แล้วก็ point เอ้ยไอ้เหี้ยโจร เอ้ย โอ้โห แม่เอ้ย มาเริ่มใหม่กัน ผมตั้งด่านตรงไหนตั้งตรงนี้แล้วกัน ส่วนใครที่ อยากจะตั้งด่านแบบนี้มันต้อง500ชั่วโมงก่อนนะครับ500ชั่วโมงถึงจะตั้งได้ ก็ประมาณนี้ เออไอ้เหี้ยแม่งมายิงกูอีกแล้ว โอ้ตกใจหมด อันนี้ก็จะมีเป็นหน่วยนะ HAPD แล้วก็ DTDD ประมาณนี้ มันก็จะมีประมาณนี้ครับ ตั้งด่าน แล้วก็ สร้างนะ สร้างนี่ก่อนที่กันบัง อันนั้นก็มันเป็นคล้ายๆอาชีพหมอใช่ไหม เขาจะมาเก็บศพ ตาม ที่เรายิงกันนะครับ ใช่ไหมครับ คุณหมอเขาก็กำลังรักษา แล้วก็ศพก็หายไป นั่นอาชีพหมอ โอเค นี่ก็ตั้งประมาณนี้ครับ เหมือนเราตั้งจุดตรวจประมาณนี้ อะไรอะ ใครบินมาวะ ตกใจหมด นี่ก็จะเป็นจุดตรวจ ไม่ค่อยมีใครมาอะไรหรอกทางนี้ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้จุดตรวจ เราก็สร้างไปเรื่อยๆ สร้างให้มันสวยก่อน จุดตรวจ นี่ก็มันจะบอกทุกอย่างเลยว่า มันจะมีอันนี้กลุ่มกับ squad ตอนนี้ผมอยู่ squad EMH ก็คือ เป็นกลุ่ม เป็นแบบว่า squad ของ หมอครับ เป็นหน่วยงานหมอ ใครอยากเข้าเข้าได้เดี๋ยว part หน้าผมอาจจะทำเกี่ยวกับอาชีพหมอก็ได้ เกี่ยวกับว่าการเป็นอาชีพหมอทำยังไงบ้าง อันนี้ผมจะมาสอนการเป็นตำรวจก่อน อันนี้คือการตั้งด่าน เนี่ยประมาณนี้ ห้ามตั้งด่านหรือว่าปิดถนนนะครับ ถ้าปิดถนนนี้มันจะผิดกฎของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ คือเขาจะห้าม ตั้งแบบว่า ปิดถนน ถ้าตั้งปิดถนนมันจะอาจจะทำให้เรา โดนแบนหรือว่าโดนเตะออกจากเซิร์ฟ เพราะว่าเราตั้งผิดนะครับ โจรไม่ค่อยมีอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ ผมพาไปยิงกันนะดีกว่า พาไปยิงโจรดีกว่า ไปผมพาไปยิงโจรดีกว่า ช่วงเช้าตำรวจมันก็จะน้อยนะ ผมว่า ผมอัดประมาณ9โมง ช่วงเช้าคนไทยอาจจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นแต่ว่า ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นกับผมก็มาได้นะครับ ผมอาจจะ ทิ้ง ลิงก์ Discord เอาไว้ข้างล่าง อันนี้ผมก็จะมาแนะนำตามที่คนดูเขาบอก ตามในเมนต์ ไปหาโจรยิงโจรมันไม่ค่อยมีครับ น้อยมากเลย ถ้ามันแหลกยังไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า คอม ผมไม่ได้ใช้คอมผมใช้โน้ตบุ๊ก โอ้ย ใครวะ ไม่ช่วยยิง ผมไปยิงแม่งเลย เป็นโจรเหรอ เฮ้ย โอ้เพื่อนแม่งช่วยตอนสุดท้ายโอ้อะไรวะ ตำรวจแม่งไม่ช่วยเฉยเลยอุตส่าห์ยิงแม่งจะตายแล้ว พาไปยิงด้วยว่ะ วอโจรกับตำรวจ ลูกเงิน นี่ไง สีฟ้านี่จะเป็นตำรวจนะครับสีเหลืองนี้เป็นคล้ายๆประชาชน นะ ไล่ยิงโจรกัน อุ้ยนั่นไงนี่ไง โอ้โจรก็โดดเก่งเกิน โอ้โอ้ ใจเย็นๆ ใครยิงอะไรมา ล่าโจรกันล่าโจร โอ้โจรมันก็จูเก่งเหลือเกิน อ๋อ กระโดดข้ามไม่ได้อีก อะไรของมัน ถ้ามันจะกระโดดเก่งขนาดนี้นะ โอ้ยเพื่อนแม่งก็แย่ง ไม่แบ่งกันเลย เนาะ โอเคแล้วก็เข้าข้างในดีกว่า อะไรวะเข้าไม่ได้ต้องรอ โอ้ย ยิงโจรตรงอื่นดีกว่า ถ้ารอไม่รอเป็นชั่วโมง โจรข้างหน้านี้ก็ได้ ใครวะ เหมือนโจรจะอยู่นะโอ้โหนั่นไงชัดเจนเลย เติมน้ำมันหน่อย แล้วก็วิธีการซ่อมรถเอ้ยอีกเติมน้ำมัน วิธีการซ่อมรถนะครับก็ลงรถแล้วก็กด X กด X แล้วครับมันก็จะมีเมาส์แบบนี้มาใช่ไหมแล้วก็กด คลิกขวา แล้วก็เนี่ย USE เนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็กดไปทีหนึ่ง จะทำการซ่อมรถให้ โอเค เนี่ย เวลาเราจะเสกรถใช่ไหมหรือว่าเก็บรถเนี่ย F2 ปุ๊บเนี่ยเก็บปุ๊บ แล้วกดที่ชื่อแล้วก็เนี่ยมันก็จะมา เนี่ยอย่างเช่นผมเอา NRG แล้วกัน แล้วก็กดปุ๊บเนี่ยรถก็จะมา โอเค ผมกดรถนี้แล้วกัน ครับก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมมาแนะนำ โอเค แล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคสวัสดีครับ